ภาพรวมเศรษฐกิจไทยปี 2569 นี่กำลังเป็นหัวข้อที่หลายคนพูดถึงกันหนาหูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นร้อนเลย
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากหลายแหล่งมากเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์เจาะลึกจากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจชั้นนำแล้วก็มีเอกสารนโยบายของรัฐบาล ไปจนถึงเสียงสะท้อนจริง ๆ จากคนในภาคธุรกิจ แล้วก็ประชาชนทั่วไป ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การประติดประต่อภาพทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน เพื่อหาคำตอบว่า เกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจไทยทำไมสัญญาณเตือนภัยถึงดังพร้อมกันจากทุกทิศทาง แล้วที่สำคัญคือเรากำลังรับมือกับมันอย่างไร
ใช่เลยค่ะ และจุดที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองตรงกันเลยนะคะ ก็คือตัวเลขคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจ หรือ GDP ในปี 2569 ที่ออกมาในโทนเดียวกันหมดเลย คือน่าเป็นห่วงมาก อย่าง SCB EIC ซึ่งเป็นหน่วยงานวิเคราะห์เศรษฐกิจของไทยพาณิชย์เนี่ย ให้ตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยค่ะ คือคาดว่าจะโตแค่ 1.5%เท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะครับ 1.5%
ค่ะ 1.5%
คือถ้าเราไม่นับรวมช่วงวิกฤตหนักๆ อย่างต้มยำกุ้ง หรือตอนโควิดระบาดใหม่ๆ นี่ หมายความว่ามันเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบ 30 ปีเลยเหรอครับ นี่มันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจชะลอตัวแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าแทบจะหยุดเดินเลย
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ และที่น่ากังวลกว่าคือ ไม่ใช่แค่เจ้าเดียวที่มองแบบนี้ TTB Analytics หรือศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ให้ตัวเลขใกล้เคียงกันมาก อยู่ที่ประมาณ 1.6%ซึ่งก็ถือว่าต่ำสุดในรอบ 5 ปี มันเป็นฉันทามิติที่น่ากังวลว่าเศรษฐกิจไทยกำลังสูญเสียแรงขับเคลื่อนไปอย่างชัดเจน
อืม
ตัวเลข 1.5%ที่ว่านี้ มันสะท้อนสภาวะที่อาจจะเรียกว่าโตแต่ชื่อได้เลยค่ะ คือในภาพรวมเศรษฐกิจอาจจะยังขยับขึ้นบ้าง แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ในประเทศอาจจะไม่รู้สึกเลยว่าชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
อาจจะรู้สึกว่าแย่ลงด้วยซ้ำ
ดีไม่ดีอาจจะรู้สึกว่าแย่ลงด้วยซ้ำค่ะ นี่คือโจทย์ที่ใหญ่กว่าแค่การปั๊มตัวเลข GDP ให้สวยๆแล้วค่ะ
เท่าที่ดูในข้อมูลปัญหาหลักๆ นี่มันมาจากปัจจัยนอกประเทศ หรือปัญหาที่อยู่ข้างในบ้านเรามากกว่ากันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วมันเป็นแบบ perfect storm เลย คือโดนกระหน่ำทั้งจากข้างนอกแล้วก็กัดกินจากข้างในไปพร้อม ๆ กัน
โอ้โห
พายุลูกแรกที่มาจากข้างนอกเลยก็คือภาคการส่งออก ที่เคยเป็นพระเอกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรามาตลอด ตอนนี้เนี่ยเริ่มแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ สาเหตุก็มาจากเศรษฐกิจโลกโดยรวมที่โตช้าลงกำลังซื้อจากประเทศคู่ค้าหลักๆ ของเราลดลง แถมยังเจอมาตรการทางภาษีจากสหรัฐ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นจากจีน ที่ตอนนี้เปลี่ยนจากลูกค้ามาเป็นคู่แข่งเราในหลาย ๆ สินค้าเลย
นั่นคือพายุลูกนอกบ้าน แล้วพายุที่อยู่ข้างในบ้านเราล่ะครับ ตัวไหนที่ดูจะรุนแรงที่สุดครับ
ตัวที่กัดกินอยู่ข้างในลึกๆ และเรื้อรังมานานเลยก็คือกำลังซื้อในประเทศที่เปราะบางค่ะ ซึ่งต้นตอสำคัญก็มาจากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เราพูดกันมาเป็น 10 ปีแล้ว ตอนนี้ตัวเลขมันสูงเกิน 80%ของ GDP มาต่อเนื่องยาวนานมาก
พอเราพูดถึงหนี้ครัวเรือนเกิน 80%ของ GDP เนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจน ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่า ภาวะนี้มันน่ากลัวยังไง มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อเศรษฐกิจทั้งระบบยังไงบ้าง
ค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ มันเหมือนกับคนส่วนใหญ่ในประเทศ พอได้เงินเดือนมาปุ๊บ ก็ต้องเอาเงินก้อนใหญ่ไปจ่ายหนี้เก่าก่อนเลย ทั้งหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิต จนแทบไม่เหลือเงินที่จะเอาไปซื้อของใหม่ ๆ ที่อยากได้หรือจำเป็นต้องใช้
ครับ
พอกำลังซื้อมันหดตัวแบบนี้ ร้านค้าก็ขายของไม่ได้ พอขายของไม่ได้ก็ต้องลดการสั่งของจากโรงงาน
อ๋อครับ
โรงงานก็ต้องลดการผลิต พอผลิตน้อยลงก็อาจจะต้องลดคนงานหรือชะลอการจ้างงานใหม่ มันเลยกลายเป็นโดมิโนที่ล้มทับกันไปทั้งระบบเศรษฐกิจทำให้ทุกอย่างมันฝืดไปหมดเลยค่ะ
เหมือนมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นฉุดขาคนส่วนใหญ่ในประเทศไว้ ไม่ให้วิ่งไปข้างหน้าได้เต็มที่ แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์นะครับ ในข้อมูลยังระบุถึงพายุอีกลูกที่เข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์ให้หนักขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ พายุลูกที่ 3 ก็คือความไม่แน่นอนทางการเมือง การประกาศยุบสภาในเดือนธันวาคม 2568 แล้วกำหนดเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 แม้จะเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย แต่ในทางเศรษฐกิจมันสร้างภาวะสุญญากาศขึ้นมาชั่วคราว พอมีเลือกตั้งเข้ามาแทรกกลางปีงบประมาณแบบนี้ สิ่งที่เกิดตามมาคือทุกอย่างมันชะงักไปหมด โดยเฉพาะการใช้จ่ายของภาครัฐ โครงการลงทุนใหญ่ ๆ ต้องหยุดรอรัฐบาลใหม่
อืม
งบประมาณปี 2569 ที่ควรจะออกมาหมุนเวียนในระบบ ก็อาจจะเบิกจ่ายได้ไม่เต็มที่ แถมยังเสี่ยงทำให้การจัดทำงบประมาณปี 2570 ล่าช้าออกไปอีก มันเหมือนกับการเหยียบเบรกกระทันหัน ตอนที่รถกำลังวิ่งช้าๆอยู่แล้วค่ะ
โอ้เจอพายุ3ลูกซ้อนทั้งนอกบ้านในบ้าน และการเมืองเข้าไปแบบนี้ รัฐบาลของนายกอนุทิน ชาญวีรกูลก็อยู่เฉยไม่ได้แน่ ๆ ซึ่งมาตรการแรกที่ออกมาเป็นข่าวใหญ่เลยก็คือการปัดฝุ่นโครงการที่ทุกคนคุ้นเคยอย่างคนละครึ่ง แต่คราวนี้มาในชื่อใหม่คนละครึ่ง plus มันเหมือนหรือต่างจากเดิมยังไงบ้างครับ
หลักการคล้ายเดิมค่ะ คือรัฐช่วยจ่าย แต่ครั้งนี้เป้าหมายชัดเจนขึ้น แล้วก็พุ่งเป้าไปที่การอัดฉีดเงินระยะสั้นให้เร็วและแรงที่สุด โครงการคนละครึ่ง plus เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจใหญ่ที่ใช้งบประมาณรวมๆแล้วกว่า 62,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือคนกว่า 33 ล้านคน
เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเขาแบ่งกลุ่มเป้าหมายชัดเจนเลย ทั้งกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มคนทำงานที่อยู่ในระบบภาษี แล้วก็กลุ่มที่อยู่นอกระบบภาษี เป้าหมายหลักก็คือเอาเงินใส่กระเป๋าคนรากหญ้าโดยตรง ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยทันทีในช่วงปลายปี 2568 ต่อเนื่องถึงต้นปี 2569 ซึ่งเป็นช่วงที่คาดว่าเศรษฐกิจจะซบเซาที่สุด โดยคาดหวังว่าจะช่วยกระตุ้น GDP ได้ประมาณ 0.07 ถึง 0.08%
0.07%ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ในภาวะที่เศรษฐกิจแทบไม่โตเลย แค่ประคองไม่ให้ตัวเลขติดลบ ก็อาจจะถือว่าสำคัญแล้ว แต่มาตรการแบบนี้มันก็เหมือนการให้ยาแก้ปวดหรือเปล่าครับเอเวลิน คือช่วยบรรเทาอาการเฉพาะหน้า แต่ได้ไม่รักษาที่ต้นตอของโรค
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และรัฐบาลเองก็คงทราบดี เลยมีชุดนโยบายอีกชุดหนึ่งออกมาคู่กัน ในชื่อที่ค่อนข้างติดหูว่า Quick Big Win
Quick Big Win
ค่ะ หรือแปลตรงๆก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และรวดเร็ว ซึ่งแนวคิดของมันคือ กระตุ้นสั้น ได้ผลยาว กระจายตัว คือพยายามจะทำนโยบายที่ไม่ใช่แค่แจกเงินแล้วจบไป แต่หวังให้เกิดผลต่อเนื่องในระยะยาวด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ กระตุ้นสั้นได้ผลยาว พอจะยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดอยู่ในภาคการท่องเที่ยวค่ะ เขามี 5 มาตรการย่อยออกมา แต่ไฮไลท์คือการลดหย่อนภาษีค่าที่พักและร้านอาหาร ซึ่งตรงนี้คือการกระตุ้นระยะสั้น
ครับ
แต่ส่วนที่หวังผลระยะยาวคือ เขาให้สิทธิประโยชน์พิเศษเป็น 1.5 เท่า ถ้าไปเที่ยวในเมืองรอง 55 จังหวัด
อ๋อ มีเงื่อนไขพิเศษ
ใช่ค่ะ นี่คือความพยายามที่จะกระจายรายได้และนักท่องเที่ยวออกจากเมืองหลักที่กระจุกตัวกันอยู่ ไปสู่เมืองเล็กๆ ให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนขึ้น หรืออีกตัวอย่างนะคะ คือการสนับสนุน SMEs ที่ให้วงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและค้ำประกันสินเชื่อรวมๆแล้วสูงถึง 267,000 ล้านบาท ผ่านสถาบันการเงินของรัฐ เพื่อต่อลมหายใจให้ธุรกิจเล็กๆ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยของประเทศ รอดจากช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้
ฟังดูเป็นมาตรการที่ครอบคลุมดีนะครับ พยายามจะช่วยทั้งคนตัวเล็ก กระจายรายได้ แล้วก็พยุงธุรกิจ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็อดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นการแก้ผ้าเอาหน้ารอดหรือเปล่าครับ คืออัดฉีดเงินระยะสั้นทุกวิถีทางเพื่อประคองตัวเลขไปก่อน แต่ปัญหาโครงสร้างจริง ๆ ที่เราคุยกันตอนต้น ทั้งเรื่องหนี้ทั้งเรื่องความสามารถในการแข่งขัน ก็ยังกองอยู่ตรงนั้น รอรัฐบาลหน้าเข้ามาเผชิญอยู่ดี ในเอกสารมีเสียงวิจารณ์ทำนองนี้บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดของข้อมูลชุดนี้เลย เพราะมันคือเสียงสะท้อนจากคนตัวจริงในสนาม ที่มองข้ามช็อตของมาตรการระยะสั้นเหล่านี้ไปแล้ว พวกเขากำลังพูดถึงสิ่งที่อยากเห็นจากรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาหลังการเลือกตั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงรากของปัญหาที่แท้จริง
มาตรการระยะสั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในข้อมูลที่เรามี คือเสียงสะท้อนจากคนตัวจริงในแต่ละภาคส่วน ที่เหมือนจะบอกว่ายาแก้ปวดมันไม่พอแล้ว พวกเขาต้องการผ่าตัดใหญ่ เริ่มจากภาคค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่างเซ็นทรัลพัฒนา เขามองเรื่องนี้ยังไงครับ
ทางเซ็นทรัลพัฒนาเขามองไปที่กำลังซื้อเป็นหลักเลยค่ะ เขาบอกว่าแม้โครงการกระตุ้นอย่างคนละครึ่ง จะยังจำเป็นต้องทำเพื่อช่วยประคองยอดขายในระยะสั้น แต่สิ่งที่อยากเห็นจากรัฐบาลใหม่อย่างจริงจัง คือนโยบายที่เข้าไปแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนแบบถึงรากถึงโคน
อืม
และที่สำคัญคือต้องผลักดันให้คนชั้นกลางมีรายได้สูงขึ้น เพราะนี่คือกลุ่มผู้บริโภคหลักของประเทศ ถ้าคนกลุ่มนี้ไม่มีเงินในกระเป๋า เศรษฐกิจในประเทศก็เดินหน้าต่อลำบากค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจมากคือ แต่ละกลุ่มเหมือนจะบอกรัฐบาลคนละเรื่องเลยนะครับ ฝั่งค้าปลีกอยากให้แก้หนี้ เพิ่มรายได้คนชั้นกลาง แต่พอไปฟังเสียงจากเกษตรกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เขากลับมองไปอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ คนละมุมเลย ทางสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย เขาบอกว่ามาตรการช่วยเหลือระยะสั้นแบบให้เงินเป็นครั้งคราวนั้นแก้ปัญหาไม่ได้จริง
ครับ
สิ่งที่พวกเขาต้องการคือการแก้ปัญหาระยะยาว 4 เรื่องที่เป็นหัวใจของการทำเกษตรเลย คือ 1. ขอเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดี 2. ขอระบบการจัดการน้ำที่พึ่งพาได้
อืม
3. ขอให้ช่วยลดต้นทุนปุ๋ยและยา และ 4. ขอระบบการตลาดที่เป็นธรรมไม่โดนกดราคา เขาบอกว่าถ้ารัฐบาลใหม่ทำ4เรื่องนี้ให้สำเร็จได้ เขาก็สามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งมาตรการช่วยเหลือระยะสั้นอีกต่อไป
โอ้โห
มันสะท้อนว่ารากของปัญหาของแต่ละกลุ่มนั้นแตกต่างกันมาก ไม่มีนโยบาย one size fits all ที่จะแก้ปัญหาให้ทุกคนได้จริง ๆ ค่ะ
แล้วก็มีอีกคู่ที่น่าสนใจครับ คือมุมมองของนักธุรกิจใหญ่ กับมุมมองของคนรุ่นใหม่ ฝั่งหนึ่งมองเรื่องประสิทธิภาพการบริหารระดับมหภาค อีกฝั่งกลับมองเรื่องคุณภาพชีวิตพื้นฐานที่ใกล้ตัวมาก
ถูกต้องเลยค่ะ ทางฝั่งนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ขอพูดชัดเจนว่าอยากได้รัฐบาลที่มีมืออาชีพ เขามาบริหารประเทศ โดยเฉพาะกระทรวงเศรษฐกิจต่างๆ ต้องไม่ใช่รัฐมนตรีที่มาจากโควต้าทางการเมือง แต่ต้องเป็นคนที่เก่งจริง รู้จริง ทันโลก เพื่อให้ประเทศสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้
ๆ ครับ เป็นมุมมองจากยอดพีระมิด
ใช่ค่ะ นี่คือมุมมองจากยอดพีระมิดที่มองเรื่องความสามารถในการแข่งขันของประเทศเป็นหลัก แต่พอเราลองไปฟังเสียงจากคนรุ่นใหม่ที่เป็นฟรีแลนซ์อย่างพริตตี้หรือพิธีกร มุมมองของเขากลับมาโฟกัสที่เรื่องพื้นฐานมากๆเลย
พวกเขากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขาบอกว่าตัวเลข GDP จะโตเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับคุณภาพชีวิตที่เขาต้องเจอทุกวัน
อืม
เจนเขาอยากเห็นระบบสาธารณสุขอย่างบัตรทองที่พึ่งพาได้จริง ๆ ไม่ใช่ต้องไปรอคิวนานๆ หรือได้ยาไม่ดีพอ เขาอยากเห็นการควบคุมค่าครองชีพที่ทำให้เงินในกระเป๋าของเขามีความหมายมากขึ้น และอยากเห็นการแก้ปัญหาภัยพิบัติอย่างน้ำท่วมที่เป็นแบบแผนเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่การเอาถุงยังชีพไปแจกหลังเกิดเหตุแล้ว
จริงด้วยครับ
มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างมุมมองของคนแต่ละกลุ่มเลยนะคะ ฝ่ายหนึ่งมองภาพใหญ่เรื่องการเติบโต แต่อีกฝ่ายกำลังต่อสู้กับปัญหาปากท้อง และความมั่นคงในชีวิตประจำวัน
ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันเหมือนเรากำลังดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่มีทั้งวิกฤตซึ่งหน้า การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างสุดความสามารถ และก็เสียงเรียกร้องถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคต สรุปแล้วภาพของเศรษฐกิจไทยปี 2569 ที่เราเห็น ก็คือภาพของประเทศที่กำลังเผชิญหน้ากับความจริงอันเจ็บปวด ทั้งจากพายุเศรษฐกิจโลก ปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน และความไม่แน่นอนทางการเมืองที่เข้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา รัฐบาลชุดปัจจุบันกำลังทำทุกอย่างที่เป็นมาตรการระยะสั้น เพื่อพยุงสถานการณ์เอาไว้ ในขณะที่ทุกภาคส่วนของสังคม ก็กำลังฝากความหวังครั้งใหญ่ไว้กับรัฐบาลชุดใหม่ ที่จะเข้ามาผ่าตัดประเทศ
ใช่ค่ะ มันคือปีแห่งทางแพ่งอย่างแท้จริง และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้วิเคราะห์กันมา มีคำถามหนึ่งที่น่าขบคิดต่อ นโยบาย Quick Big Win หรือการกระตุ้นระยะสั้น อาจจะเปรียบเหมือนการให้มอร์ฟีนเพื่อระงับความเจ็บปวด มันช่วยพยุงเศรษฐกิจไม่ให้ทรุดหนักลงไปได้ แต่มันไม่ได้รักษาโรคที่อยู่ข้างใน
อืม
การจะยกระดับศักยภาพของประเทศให้กลับมาแข็งแกร่งอย่างแท้จริงได้นั้นจำเป็นต้องมีการปฏิรูปเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ หรือที่เราอาจจะเรียกตามกันว่า Big Structural Win ค่ะ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ท่ามกลางเสียงเรียกร้องที่แตกต่างกันจากแต่ละภาคส่วน และความท้าทายรอบด้านที่เราเผชิญอยู่ อะไรคือการปฏิรูปโครงสร้างครั้งใหญ่ที่เศรษฐกิจไทยต้องการมากที่สุดเป็นอันดับแรก เพื่อจะสลัดตัวเองให้หลุดพ้นจากภาวะโตต่ำที่เป็นเหมือนหล่มโคลนนี้ และกลับมาเติบโตได้อย่างยั่งยืนในทศวรรษข้างหน้า